คือสิ่งเหล่านี้ที่พี่ทำไปอ่ะ
มันคือ market
หลังจากโควิดอ่ะยังจะ keep momentum เหล่านี้ไปอยู่ไหมฮะ
วีจะเห็นเพนกวินเปิดแคมเปญทุกห้าวันสัญญาเลยนะจากนี้สองเดือน
อ่ะฮะ
ผมมีแผนการตลาดรอเรื่องเดือนกว่าแม่ง action ไม่ทันนะ
ครับ
ใช่ เพนกวินจะมีเปิดตัวนู้นเปิดตัวนี้ไร้สาระมากอีกสองเดือนจะเห็นตลอดเวลา
อืม อืม
แล้วเห็นทุกอาทิตย์ด้วย
ครับ
ได้ตังค์ไม่ดังรู้กูออกมันอ่ะโคตรมันเลยโควิดเนี่ย
เหมือนเหมือนถ้าผมมองแบบคนนอกมันมันเหมือนกลายเป็นวิกฤตนี้เนี่ยไปปลุกเพนกวินให้กลับมาแบบติดจรวดอีกครั้งไหมพี่
ใช่ใช่ผมไม่ได้สนุกอย่างนี้มา เป็นสิบปีแล้วนะตั้งแต่เปิดเพนกวินก็ยังไม่ฟินเท่านี้เลย
ใช่ ครับ
มันเป็นการทำงานที่ไม่ต้องคิดถึงตังค์มากเอาตรงๆอ่ะคิดแค่ว่าจ่ายเงินเดือนพนักงานได้เงินเดือนกูก็ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะคิดถึง
ครับ
growth บริษัท projection บริษัทก็คิดไม่ได้บริษัทแม่งจะเจ๊งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อืม ครับ
มันก็เลยเหมือนเป็นการทำเอาสนุกอ่ะการทำแบบเอาไม่เอาตังค์อ่ะ
ผม ผมมาฟังพี่รอบเนี้ย
มันกลายเป็นว่าเราได้ปลดปล่อย
เออเหมือนพี่มารอบนี้มันต่างกับทุกครั้งที่เราเมาเมาส์มอยกันตรงที่ว่าเหมือนเหมือนรอบนี้สิ่งที่พี่ทำเหมือนปล่อยของอ่ะมันเหมือนแบบสนุก enjoy เหมือนวาดรูปอ่ะอารมณ์อย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยผมผมผมปล่อยผมปล่อยสิ่งที่แม่งเป็นตัวเองมากโดยที่เราไม่ไม่ไม่แคร์อะไรเลยเราแคร์แค่ว่าเราต้องเอาพนักงานกลับมาให้ได้ต้องจ่ายเขาเงินเดือนให้ครบ
ครับ
เฮ้ยพอคิดแค่นี้มันก็สนุกจนจนเราก็เห็นเอาตรงๆเราก็เห็นแบรนด์ เอ็ม เค มาทำตามแบบทุกคนก็ inbox มาเต็มเลย แล้วสื่อก็ไปเล่นกันเลยว่า
ครับ
เอ็ม เค ก็ลงมาสู้กับเพนกวินเพนกวินจะทำยังไงต่อ
นั่นเด ครับ
เฮ้ยผมบอกว่าเฮ้ยผมผมไม่เชื่อว่าจะมีใคร ใครกล้ากวนส้นตีนได้เท่าเราอ่ะ คนเก่งกว่ามีกับเราเยอะนะคนยอดขายมากกว่ามีกับเราเยอะนะแต่แบรนด์พวกเขาอ่ะมันแตะยาก
ผม ครับ อืม
มันมันจะไป emotional ยากมันไม่ใช่เขาไม่เก่งนะต้องพูดตรงๆ
ครับ ครับ
แต่แบรนด์เขาใหญ่เกินกว่าที่เขาจะมาเลือนได้อะ
สนุกแบบพี่แบรนด์พี่สนุกกว่า
แต่แบรนด์เพนกวินมันเป็นแบรนด์ มันเป็นเพนกวินมันยังมีความเป็นโอท็อปอะความเป็น เอส เอ็ม อี อยู่อะ
เป็นคนเป็นมนุษย์มากกว่า
ต่อให้เราเป็น chain แล้วอะนะ
อ่ะฮะ
เพนกวินมันเป็นคนเพนกวินเป็นคนเลื้อนอะเป็นผู้ชายเลื้อนๆกวนตีนอะ
ตั้งแต่เมื่อก่อนที่ให้ต่อยเพนกวิน
คุณไม่ คือถ้าถ้าถ้าคุณเรียนการตลาดมันไม่เคยมีหลักสูตรไหนหรือการตลาดคอร์สไหนบอกว่าคุณสามารถเป็นแบรนด์ที่คุณทำตัวหน้าหม้อแล้วจีบแฟนเพจได้
อืม
แล้วมันก็จีบจริงๆแล้วมันก็หน้าหม้อจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นของมันแล้วมันก็ไม่เคยเปลี่ยน
ครับ อืม อืม ทีนี้กลับมา
ทำไมต้องสุภาพวะ
กลับมาพูดถึงเรื่องทีมงานบ้างพี่ว่าตอนก่อนโควิดพี่อธิบายแล้วแต่ตอนเนี้ยที่ผมว่า feedback มันเริ่มดีมากอะโมเมนตัมกำลังใจของทีมงานตอนเนี้ยแล้วอนาคตที่เขามองอะเป็นยังไงบ้างพี่
ผมผมเล่าอย่างนี้ก่อนแล้วกันว่า เอาการตลาดให้จบนิดเดียวก็คือว่า
ได้ฮะ
พอเราคิดตัว Tinder เสร็จแล้วก็รู้สึกว่า มันเกิดความคาดหวังของตลาดแล้ว เราก็นั่งตัวว่าเราได้เราได้หม้อใหญ่ขึ้นมาเป็นมันมีลายผักซึ่งแม่งไม่สวยเลย
ครับ
สุดท้ายเราผมว่าเดี๋ยวผมพูดไปเนี่ยผมเปิดสไลด์ให้ดูผมแชร์สไลด์ดีกว่าคนก็จะได้เห็นภาพ
ได้ครับพี่ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราดูตอนนั้นเนี่ยคือเราก็เห็นว่า เฮ้ยเราจะนำตลาดได้ยังไงวะเพราะนั้นสิ่งที่มันจะทำให้มันนำตลาดได้อะมันคือการสร้าง value มา พอมันเกิดการสร้าง value อ่ะผมก็เลยคิดว่า ความเชื่อก็คือ value ที่แม่งวัดมันเทียบเป็นค่าตัวเงินไม่ได้ว่ะ
ครับ
เราก็เลยมองคือเรื่องมูเตลูนี่แหละ
อืม
จริงๆเราได้ไอเดียมาจากเพจธรรมศาสตร์และมูเตลูนี่แหละเอาตรงๆนะเราเห็นปุ๊บเราก็เห็นว่ามันมีตลาดนี้นี่
ครับ
เราก็เลยแบบเฮ้ยงั้นกูเอาหม้อไปปลุกเสกดีกว่า
อืม อืม <chuckles>
ให้แม่งเป็นหม้อบุญเลยจริงๆจริงๆแล้วก็เขียนว่าชาบูหม้อหม้อคุ้มบุญ
อ่า ครับ
หม้อหม้อคุ้มใจ
ครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าก็มีคนแล้วก็เราก็ไปหาวัดกว่าเราจะได้วัดที่มายอมทำให้เราก็ใช้เวลาเหมือนกัน
อืม
หลังจากนั้นพอเราเจอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เจอคนเตือนว่าเฮ้ยคุณแม่ง ไปเล่นอย่างนี้เล่นของสูงอย่างเงี้ยคุณระวังจะเจอดราม่านะ แล้วจริงๆแล้วเราแล้วเราก็ออกเป็นออกออกเป็นยันมาแล้วด้วยซึ่งซึ่งยันเราก็แบบ
เป็นไงพี่ ใช่
จริงๆจริงๆยันที่เราแจกกันเนี่ยไม่ใช่ยันของจริงนะครับ
ครับ
ยันของจริงอ่ะเป็นยันที่แบบ ผมเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
อืม
คือคือตัวนี้
เดี๋ยวพี่จะแชร์สไลด์ใช่ไหม
คือเราก็ เออเราเราคิดแบบสนุกสนุกเลยอ่ะเรารู้สึกว่าทุกคนแม่งแบบใจเสียใจฝ่อกับธุรกิจตอนนี้มากอ่ะเราเลยอยากทำแคมเปญที่มันไปรักษาใจให้กับเขาอ่ะ
ครับ
คือคุณจะทำอะไรก็ตามอ่ะแต่ถ้าคุณใจแข็งแรงแล้วอ่ะคุณแม่งทำได้ทุกอย่างอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยออกตัวนี้มาเป็นเวอร์ชันแรก เดี๋ยวนะ ตัวนี้
อ่า อันนี้เห็นละ
เห็นป่ะ
ใช่ครับเห็น
ผมผมรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างเลยนะเข้ามา
ครับ ซึ่งอันนี้คืออันที่ปลุกเสกจริง
เออแต่เราก็ตัว อีกสองอันปลุกเสกจริงแล้วเราก็เลยทำเวอร์ชันอีกอันหนึ่งเพราะมีคนเตือนเราว่าระวังจะโดนดราม่าแล้วก็ทำตัวนี้ขึ้นมา
ครับ อ่าฮะ
เออแล้วก็ทั้งหมดนั้นน่ะ เราทำปุ๊บแล้วเราก็ไปให้หลวงพ่อปลุกเสกจริงๆเห็นป่ะ
อ๋อ โอเค ครับ พอหม้อ
หลวงพ่อวัดพญาสุเรนครับใช่
ครับ
หม้อเราก็ทำสติกเกอร์เพนกวินเข้าไปทับ
ครับ
ก็โซเอาเหมือนกัน ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เพิ่ง pre-order หม้อล็อตใหม่ก็ก็โซเอาคือเราทำอะไรโซเอาภายในนาทีหนึ่งหมด
ครับ
ครับก็อันนี้คือที่ที่มาทั้งหมด กลับมาที่ทีมงาน
ครับ อยากดูเรื่องเรื่องของผมว่าพลังอ่ะ ตอนต้นใช่ไหมหลังโควิด มันมีบางคนรีวิวเปกับบางคนรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ข้างหน้าจะเป็นยังไงนะ กับผมว่าณปัจจุบัน feedback มันดีขนาดเนี้ย แล้วกำลังใจเขาเป็นอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ต้องบอกว่าพนักงานเพนกวินโคตรโชคดีที่ไม่ไม่เสียกำลังใจเลยอะ
ครับ
ทุกคนแม่งบ้าแบบบ้าแบบผมตกใจแม่งไม่หลับไม่นอนกันทุกคนเลย
ครับ
ทั้งพม่าทั้งคนไทยอะ แล้วหลายคนก็มา
อืม
offer เลยว่าคุณต้นผมเสียสละไม่ขอเงินเดือนสองเดือนผมขอให้ผมมีกินมีใช้ก็พอ
โอ้โห โอ้เยี่ยมนะฮะ
แล้วแต่กลายเป็นว่าพอเราเปิด Mystery Box ในรอบที่สองอ่ะแล้ว LINE MAN เราขายดีอ่ะ
ครับ
แล้วเราก็เริ่มทำแคมเปญขายหม้อแค่ครั้งแรกเราเอาพนักงานที่ยังอยู่กรุงเทพนะ
ครับ
กลับมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ
อ๋อ คือแค่แคมเปญที่สองที่สามก็เรียกกลับมา
ใช่ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วในกรุงเทพ
ใช่แล้วเราก็เปลี่ยนสะพานควายเป็นโรงงานเลย เราเปลี่ยนเป็นโรงงานแบบ
อ่า ครับ
เออเป็นโรงงานผลิตของจริงอ่ะอืม
อืมโทษตอนนี้ตอนนี้สาขาไหนที่เป็นสาขาหน้าร้านที่พี่จะเตรียมให้ที่นั่งเป็นตัวแซดอะสาขาไหนบ้างฮะ
ใช่ แล้วก็ทีมงาน อ่าที่อารีครับอารีกับราชพฤกษ์ครับ
อ่า อ๋อโอเค
ใช่แล้วก็ ก็นี่แหละทีมงานก็บ้าแล้วแต่ทีมงานก็พูดว่าแบบเฮ้ย คุณต้นแม่งไม่มึงไม่ปล่อยให้กูหายใจเลยอ่ะเพราะว่าผม
<laughs>
จบแคมเปญผมขึ้นใหม่จบแคมเปญผมขึ้นใหม่
อืมอืม
เราก็ทำอย่างนี้ตลอด
ครับ
คือเราต้องการให้ทุกคนรู้ว่าคุณไม่สามารถชิลได้เพราะเราอยู่ในวิกฤตคือมึงกำลังอยู่ในสนามรบมึงบอกว่าเหนื่อยกูขอนอนพัก
ครับ อืม
มึงนอนพักคืนเดียวมึงโดนฆ่าตายแน่นอน
ครับ
เพราะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราเลยผัดเวรกันเนี่ย
ครับ
ทำแคมเปญผัดเวรก็คือแบบแคมเปญนี้จะหนักส่วนนี้แคมเปญหนึ่งจะหนักอีกครัวหนึ่ง
อืม
เพื่อให้ทุกคนได้หยุดพักแต่การตลาดเราจะไม่เคยหยุดพัก
ครับ
แล้วผมก็เป็นคนมาเทคโอเวอร์เพจทั้งหมดก็คือหมายความว่าผมทำ Photoshop เองผมถ่ายรูปเองผมเขียนคอนเทนต์เองและผมตอบคอมเมนต์เองทุกอัน
ครับ อ่า
ทุกอันเลยที่เราทำ
ครับ
ใช่
แล้วแล้วอย่างเงี้ยแชร์ให้เพื่อนๆฟังอ่ะพี่
มัน มันก็เลยโชคดี
ช่วงช่วงที่พี่ไม่ได้ตอบเองช่วงเมื่อก่อนก่อนโควิดอย่างเงี้ยพี่
อืม
train คนมาตอบแทนเนี่ยยังไงให้เป็นสไตล์ใกล้เคียงกับพี่ที่สุดไม่ได้เลยครับพี่
โอ้เทไม่ได้เลย แค่แค่แค่ตอบ inbox เท่านั้นน่ะคอมเมนต์ก็ไม่ค่อยมีใครตอบมันเคยมีเดือนนึงอ่ะทั้งเดือนโพสโพสไปแค่โพสเดียวอ่ะ
ครับ อืม
ก็มีก็มีก็โพสไปแค่โพสเดียวก็มี
ครับแปลว่า signature ตรงนี้มันลอกยาก
มันมันแบบ เออตั้งตั้งตั้งแต่ให้คนมาทำน่าจะสามสิบคนแล้วอ่ะ ก็ไม่มีเคยมีใครทำได้นะ
อืม
ไม่เคยมีใครทำ engage ได้ขึ้นเลยนะกับเพจเพนกวิน
ครับ
สุดท้ายมันก็ต้องกลับมาเป็นเป็นเราทำเองอ่ะซึ่งแม่งก็เป็นข้อไม่ดีเหมือนกัน
อืม อืม อืม
เออมันมันก็เป็นข้อไม่ดีแต่เราเราก็ก็ทำอะไรไม่ได้
แล้วอย่างนี้อย่าง ครับแล้วอย่างนี้พี่จะแบ่งเวลายังไงเพราะว่าปัจจุบันพี่ก็มีหลายธุรกิจด้วยแล้วก็ต้องบริหารเพจที่ตอนเนี้ยถือว่าพีคที่สุดในตลาดตลาดอาหารละจะแบ่งเวลายังไงครับ
เออ ก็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 ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เลยก็คือทำแม่งตลอดเวลาผมก็ยังมีปัญหากับอสังหาอยู่ อาจจะพูดกันตรงๆเลยตอนนี้ผมเนี่ยเป็นหนี้อสังหาอยู่แบบ
ครับ
เยอะอะเยอะเยอะระดับแบบซื้อซื้อเฟอร์รารี่ได้
ครับ ครับ
ซื้อเฟอร์มีตังทอนอะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะพูดตรงๆนะคือปัญหาแม่งวิกฤตเข้ามาครั้งนี้คือ
<laughs> ครับ
คือเพนกวินชาบูนี่เบาที่สุดแล้วอะ
อืมอืม
เออซึ่งซึ่งแบบ มันเป็นเรื่องปกติว่ะก็ถ้ามึงเซียนอยากจะทำอะไรๆส่วนเพราะฉะนั้นเวลาเกิดวิกฤตมึงก็ต้องรับความเสี่ยงด้วยตัวมึงเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆแก้ก็ค่อยๆแก้
เข้าใจ ครับ
ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติว่ะยังกินนอนหลับก็ยังโอเค
อืม
ใช่ใช่
ใช่
เดี๋ยวผมผม share screen นิดหน่อยให้ดูแล้วกัน
เชิญครับ
อ่ะอย่างอย่างตัว ขายหม้อคือตัวนี้
ครับ
เห็นป่ะ เนี่ยแคมเปญขายหม้อ
ครับ
ชาบูคุ้มใจ
ครับ
ตัวเนี้ย
ครับ
ถ้าถ้าตัว Tinder ก็จะเป็นตัวนี้เห็นปะ
ครับเห็นแล้วฮะ
แต่แต่ที่เราจะบอกความคุ้มนะเห็นปะ
ครับครับ
ผมผมเปิดแพ็กเกจ Tinder เว้ยผมโฆษณาด้วยแพ็กเกจ
ครับ
Tinder ว่ามันสามร้อยจริงๆนะเว้ยคุณจะได้อะไรบ้างเห็นไหม
<laughs> ครับ ไลฟ์ไม่จำกัดกลับไปปัดคนล่าสุด
กูกูไม่ได้ขายชาบูเลย ใช่คอนเซปต์คือปัดยันสว่างอ่ะ
โหดจริง
เนี่ยแล้วเราก็บอกเนี่ยเฮ้ยเรา
ปัดจนไม่ได้กินอ่ะ
เราเราเล่นใหญ่นะเว้ยเห็นไหมกูเอายันคุ้มใจเนี่ยกูไปปลุกเสกจริงๆกูไม่เคยล้อเล่น
อ่า ครับ อืม
เพนกวินไม่เคยล้อเล่นของจริง เนี่ย นี่คือการตลาดเพนกวินไงแล้วก็แบบแล้วก็จะมีอะไรกวนตีนกวนตีนแบบอันนี้ขายหม้อก็กลับมาขายชุดเดิม
เจ๋ง ครับ อืม
ก็ขายแล้วก็โซเอา
ครับ
จนจนคอนเทนต์ก็เนี่ยเริ่มมาเปลี่ยนอีกทีก็คอนเทนต์เนี่ยที่ทำตัวกัน
อืม ตัวกั้น
จนจนเมื่อวานเนี่ยที่ตกใจมากอ่ะซัดไปแล้วทั้งหมดรวมกันน่ะ เอาความเป็นจริงเลยนะ
ครับ ครับ
หนึ่งล้าน reach
อืม
โพสต์เดียวหนึ่งล้าน reach คือโพสต์นี้
ครับ โพสนี้โพสไอตัวกั้นเนาะ
ใน Facebook ส่วนตัวแล้วกันในเพจ
ครับ
ใช่ที่เป็นตัวยึกยือเนี่ย
อืม
ไอเนี้ยหนึ่งล้าน reach ใช่
ครับ
แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนจน สองวันนี้ผมให้สัมภาษณ์นักข่าว น่าจะยี่สิบห้าสำนักข่าว
ครับผมเห็นเยอะมากเลย
วันนี้วันเดียวสิบสิบสาม สิบสามสำนักข่าวถ้าต่างประเทศก็มีทั้ง มีทั้งญี่ปุ่นมีทั้งเยอรมัน มีเมืองจีนสองรายแล้วก็มี ซี เอ็น เอ็น
ครับ
ซี เอ็น เอ็น มาละ
อืม
ใช่ ถ้าเมืองไทย ครบแล้วเหลือช่องห้า
ครับ
ใช่เหลือช่องห้าช่องเดียวที่ยังไม่ได้ออก
อ่า
ครับ เดี๋ยวนะผมผมจะสวิตช์กลับ
พี่คิดว่า สวิตช์กลับครับ
อันนี้อันนี้เขาจะเห็นหน้าวีมั้ยเขาไม่เห็นใช่ปะ
ไม่ไม่น่าจะไม่เห็นพี่เห็นหน้าพี่กับหน้าเพจครับ
เออ
แต่เปิดได้ไม่เป็นไรพี่เปิดได้ครับพี่พี่มีอะไรให้ดูเป็นตัวอย่าง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แชร์ได้
ผมผมว่าเห็นเห็นหน้าเห็นหน้าวีแม่งน่าดูกว่า
ไอ้ ไอ้ยะ stop share screen ข้างล่างมั้งพี่
อ่าโอเคอ่ะกลับกลับมาละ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 ใช่ไหมโอเค
ครับ พี่ว่าผมว่า
ก็เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
อ่ะ ผมว่าพี่พี่น่าจะตอนเนี้ยสถานการณ์ต่างๆนานาผมว่าเพราะพี่ได้ทำหลายๆอย่างเนี่ยจนพี่เห็นแล้วว่าทิศไหน
ครับ
work ทิศไหนไม่ work กับสถานการณ์หน้าแบบนี้แต่แน่นอนแหละยังไงวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี stage ที่ โควิด ลดลงนิดนึงกับ stage ที่ใกล้ปกติแล้วก็ค่อยปกติแบบเนี้ยในอนาคตอย่างเงี้ยผมอยากให้พี่แชร์ในอนาคตหน่อยว่าพี่มองเห็นยังไงบ้างว่าเมื่อไหร่ สาวๆเพื่อนๆจะไป ชาบูเพนกวินได้แบบเดิมเมาส์มอยแบบเดิมใช้หม้อเดียวกันแล้วก่อนนั้นมันต้องผ่านอะไรบ้างนานแค่ไหนครับพี่
โอ้โหมึงมึงกำลังถามเรื่องที่ไม่มีใครในโลกนี้สามารถตอบได้
<laughs> ครับ
ผมผมแค่จะพูดว่า เอาตรงๆนะ
ครับ
อย่าไปสนใจโควิดแม่งเลย
อืม
ผมผมว่า โคตรโคตร โคตรเป็นเรื่องดีเลยที่มีโควิดมา
ครับ ครับ
มันทำให้เราทุกคนเนี่ยได้อยู่บนอะไรที่มันเป็นจริงจริงๆที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตเราทำธุรกิจกันแบบ
ครับ
ไม่เคยคิดว่าเราจะเจ๊งอ่ะ
ครับ
ไม่เคยคิดว่าจะมีวิกฤตหาลงอะไรแบบเนี้ย
ครับ
มันทำให้ทุกคนแม่งกำลังใช้ชีวิตอย่างมีสติบนความเป็นจริง
อืม ครับ
เรา โควิดมันมา shortcut มันพาเราไป warp ถึงห้าปีในอนาคตในสิ่งที่เราต้องเจอ
ครับ ครับ
เออ ผมว่าเพนกวินไม่เคยเอานี่พูดตรงๆเลยนะเพนกวินไม่ได้สนใจว่าโควิดจะอยู่หรือมันจะไป
ครับ ครับ
เพนกวินก็แค่คิดว่าถ้าโควิดมันเป็นแบบนี้กูก็ทำตัวรอแบบนี้ แล้วกูก็ทำรอ
อืม
เผื่อมึงจะจะหายไป
ครับ
แล้วเราก็ทำตัวรอเผื่อมึงจะมามากกว่าเดิม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่ามึงจะไปทางไหนกูก็พร้อมปรับตัว
<laughs> โอเค
คือห้ามโควิดไม่ได้อะพอเราห้ามโควิดไม่ได้อะ
เห็นภาพ
ผมว่าสิ่งที่เราทำได้อะ คือการคีปในการคอยปรับตัวและปรับทัศนคติ
ครับ
แล้วรักษาใจตัวเองให้ได้ตลอดเวลา
ครับ ครับ
สุดท้ายโควิดแม่งทำอะไรเราไม่ได้หรอก
ครับ
เอากันตรงๆเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่เคยสนใจโควิดเลยอะ
ครับ
เราไม่ไม่ได้สนใจภาครัฐว่ามึงจะทำทำอะไรบ้างอะ
ครับ
มึงต้องการให้กูทำไงมึงก็บอกถ้ามึงไม่บอกกูก็จะทำของกูอะ มันผิดมึงก็ค่อยมาบอกกูแล้วกันว่าผิด
เหมือนที่พี่ทำที่ขั้นที่พี่บอกว่าเออทำไว้ก่อนละ
เออเออคือคุณ คือ ความแน่นอนอย่างความชัดเจนอย่างเดียวที่เรารู้คือเรารู้ว่าแม่งไม่ชัดเจนไง
อืมอืมอืมใช่
เออ นั่นแหละแล้วเราจะรอให้มันชัดเจนทำไมวะคุณกำลังรอแบบ
ครับ
รออะไรไม่รู้อ่ะแล้วคุณจะเอาเวลาไปนั่งด่าวิกฤตอ่ะคุณเอาเวลาไปนั่งด่ารัฐบาลอ่ะรัฐบาลแม่งก็ไม่เปลี่ยนอ่ะ
อืม ครับ
นายกก็ไม่เปลี่ยนวิกฤตก็ไม่หายคุณด่าไปก็ไม่มีประโยชน์
อืม จริง
คุณด่าได้สะใจสักวันสองวันโอเค พอคุณด่าแล้วคุณหายสะใจแล้วอ่ะคุณเริ่มฟินแล้วอ่ะ
ครับ
คุณกลับมามีสติแล้วกลับมาทำเองดีกว่าคุณกลับมาพัฒนาดีกว่า